และแล้ว ก็ ถึง เวลาของ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti สภาพอย่างสวยใบนี้ ต้องไปด้วยกล่องไซส์ M เพราะว่าใหญ่มาก คุณลูกค้าน่ารักมาก บอกว่า มีอยู่แล้วตัวหนึ่ง ประกอบให้แฟน สุดยอดเลย ใครได้เป็นแฟนนี่คือแบบ สนุกเลยอะได้เล่นการ์ดจอแรงๆ เนาะ ตอนแรกใช้กล่องไซส์ F เตี้ย ใส่ไม่ได้ไม่พอ ไซส์ E ก็หมิ่นหมิ่นไม่พอ ไซส์ M เลยแล้วกัน ใหญ่ๆ อืม หาระยัดลงไปรองพื้นก่อน สำหรับ การแพ็คนะครับ ปึ้ม ตัด ทุกสิ่งเพื่อใส่ลงไป ต้องป้องกันอย่างดี เริ่มด้วยพลาสติกชั้นหนึ่งลงไป เอาไปอีกสองชั้น โอ้ย ใส่ลงไป ใส่ลงอีก อืม นี่ ป้อมปราการด่านแรก แล้วก็ลองด้วย นี่อีกชั้นหนึ่งก่อน ยัดตรงนี้กันกระแทก นั้นก็ โคตรใหญ่กะ อันนี้จะแถมไปนะครับ แข็งแรง ปึ๊ก ปึ๊ก แล้วก็นี่ไปด้วย เพื่อใช้จ่ายไฟนะครับ ต้องเป็น แปดบวกแปดบวกแปด นะครับ Power Supply ต้องแข็งแรง อ่ะ มาดู ไปแล้ว RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Extreme ใบใหญ่ Aero อืม ความงามสิ ความงามและดูซีเรียล นี่ครับ ข้างหลัง นี่ วอยประกันโลโก้ Gling Corporation ทรัน สวยไหมครับ แล้วก็ชื่อรุ่น ตรึง ดี ดี อาร์ จี ดี ดี อาร์ หก เอ็กซ์ อะ สิบสองกิก ไป Light to Game ความแรงในการเล่นเกม พอไป โอ้ดูดิ ใหญ่ขนาดนี้นะ ตึกเลย ชึบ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  ชึบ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  มันจะใส่ลงไปได้ไหมวะนะ ได้นะ ให้ใหญ่จริงๆอือ อือ ตอนแรกมีลูกลูกค้าเล็งไว้หลายคนนะครับใบนี้แต่ว่าไม่ทันแล้ว มีอาจารย์ก๊อตอาจารย์แบงค์มาถาม แต่ว่าไม่ทันแล้ว ความหนากล่อง ต้องแนวยาวด้วย อ่ะ นี่คือแนวขวางก่อน กรรไกร ตัดบับเบิ้ล สมมุติว่าลงไปมันก็จะอยู่ประมาณนี้หูหนาว่ะนี้ถ้าเอาด้านยาวจะจะจะพอไหมเนี่ย พอแล้วเนอะ เออ มีเส้นผมติดไปเส้นหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ ชึบ ชึบชึบฉับฉับ ต่อไป แนวยาว ต้อง ทำแบบนี้ นี่อึ๊บ อย่างนี้ จะได้หนาหนา อืม ปล่อย ปิดตรงนี้ อ่า โอ้โหมันใหญ่ ตั้งแต่ทำคอมมาเนี่ย ไอ้ใบเนี้ยใหญ่สุดแล้ว ใช้พลังงานในการแพ็คเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย มันจะอันนี้ปะวะ ใส่ แน่นไปปุ๊บเข้าไปพอดีปะวะอีกชั้นหนึ่งแล้วกันนะอ่ะ โคตรหนาเลย อ่ะ รัดตรงนี้ก่อน ดูสิครับ ความหนาเถอะ รัดเข้าไป อือ อือ ตัด แล้วก็มาลองวางดูก่อนว่า วางแล้วจะเป็นอย่างไร ในกล่องนี้ลงไปโป๊ะมันจะถูกป้องกันอย่างดี อืม ถูกป้องกันอย่างหนาแน่นนะครับ ยังไม่พอเราจะเอานี่ลงไปอีก แต่ของแต่ละด้าน เออ เอา เอา เอากระดาษแข็งก่อนดีกว่า กระดาษแข็งแข็งก่อน โอ้ย คัตเตอร์หักเลย
เรียบร้อยคัตเตอร์พังหนึ่ง ไม่เป็นไรนะครับ เพราะเรามี คัตเตอร์ใหม่ หากล่องหนาๆก่อนตับ
ด้านนี้หนึ่งชิ้นก่อน ปึ๊ก กันไว้ ใบนี้นี่ JIBI MAiROO เล่นมาแบบ มีความผูกพันนะครับ ผูกพันกับใบนี้อยู่พักหนึ่ง ติดตามชมที่ช่อง JIBI MAiROO ได้นะครับ เราก็แกะออกมาเลยนะครับ ลูกค้า ต้องการนะครับ โดยที่ JIBI MAiROO ยังไม่รู้อยู่นะครับ <laughs> อ่ะ มันก็จะเป็น เกราะป้องกันเพิ่มนะ ยังไม่พอหรอก เราจะต้องเสริมมันเข้าไปอีก นี่ไง แบบนี้ ปึ้ง กันเข้าไป ยังไม่พอหรอก นี่ครับ ปัด โชะ ด้านไหนดีวะ อันนี้อีกชั้นหนึ่งเอา อืม ด้านสองด้านนี้อีกหน่อยนึง จะได้แน่นๆนะ เออ ความสูงประมาณนี้ ปึ๊บ อย่างนี้ นิดเดียว ด้านไหนดีวะ แบบหนึ่งนะ หั่นก่อน โอ้ย เออ เออ นี่ก็ประมาณนี้ สูงไปไหม พอดีป่ะ อืม อย่างละสองชั้น สองชั้นนะ แล้วก็ ยัดบับเบิ้ลลงไปอีก ความยาวเท่านี้ ชึบ โป๊ะ กันกระแทกอีกที ก็ฝั่งนี้ แบบนี้ ปัด โป๊ะ อีกชั้นหนึ่ง โอ้โห รับรอง แล้วก็อะไรอีกวะ นี่ ห่อค้ำยันก่อน ปึ๊บ ห่อเข้าไป โป๊ะโป๊ะโป๊ะ อืม จะได้เห็น ค้ำยัน เอาอีกชั้นหนึ่ง เดี๋ยวไม่แน่นพอ มีค้ำยันเพิ่มนะครับ แน่นๆเลยครับ นี่นะครับ
ไอ้แผงอันอย่างเงี้ยที่ป้าให้พี่มาหลังสุดอันหนึ่ง
อืม
อ๋อติดไปแล้วเหรอ
ใช่ ติดแล้วครับ อ่ะ ค้ำยันเราก็แพ็คอย่าง แน่นอยู่นะครับ กันมันไปกระโดนโดนทุกสิ่งอื่น นี่นะ ไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะ ปึ้ง แล้วก็ขาดไม่ได้เลยคือ สายจ่ายไฟ แปดบวกแปดบวกแปด นะครับ สำคัญมาก ก็จะห่อเข้าอีก ห่อเข้าไป ใครสนใจสินค้าตัวไหนดูได้บน YouTube นะครับ เลือกได้เลย มีผมเทสมากมาย นี่ก็คือสายนะ อืม ปิดหัวปิดท้ายเลยดีกว่า ปิดท้ายด้วยนี่อ่ะ โป๊ะ นี่ ไว้นี่ อันนี้สลับกันดีกว่า อันนี้ไว้นี่ นี่ไว้นี่ อ่ะ ยังไม่จบเพียงเท่านี้ ต้องห่ออีกด้วย อืม นี่ ไม่ให้ ขยับเลยแล้วกัน ไม่ให้กระดิก บอกเลยว่าเราไม่ให้กระดิก อ่ะ เต็ม ไม่กระดิก ปิดพอพอดีเลยอ่ะ หาอะไรยัดลงไปอีก นะ มีรูเล็กๆยัด มาให้มีรู อืม เฮ้ยมันจะปิดไม่ได้แล้วเนี่ย โอ้ย เฮ้ยชอบกลางขึ้นมาเองวะ อ่ะ รับรอง ไม่ใช่แน่นธรรมดานะเนี่ย อันนี้โคตร โคตรแน่นอ่ะ เออ เออ ฝากติดตามช่อง JIBI MAiROO ด้วยนะครับ แล้วก็บทเพลงนิทาราตรีนะครับ จากน้องเอิร์ธภัทรพลช่วยชูเป็นคนแต่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเพลงใหม่ขึ้นมานะครับ ถ้าน้องเอิร์ธยอมเล่นเพลงเก่าให้มันจบ ก็จะมีเพลงใหม่ขึ้นมานะครับ กับอุปกรณ์ใหม่ๆที่ซื้อมาเพื่อบันทึกเพลงนะครับ คือการเล่นดนตรี ส่วนเรื่องอุปกรณ์คอมนั้นถูกคัดสรรอย่างดี ด้วยผมเอง ด้วยความใส่ใจในการคัดกรองอุปกรณ์ เลือกแต่สิ่งที่สวยงามมาก่อนเลย ต้องสวยต้องดี ต้องแข็งแกร่ง คุณลูกค้าที่ได้ ใบนี้ไปดูแลก็ วันไหนเล่นเบื่อก็ มี เพื่อนๆผมเล็งอยู่นะครับ เป็นการ์ดที่ดีจริงๆ เสร็จสมบูรณ์ โคตรแข็งแรง แล้วก็อันนี้ต้องเซ็นเซอร์หน่อยหนึ่ง ให้เห็นแต่ป้ายนี่นะ ป้ายข้างบน นี่ให้เห็นแต่รหัสแค่นี้ โอเค เป็นอันเสร็จสิ้นครับสำหรับ ซี ที ที ไอ้ไม่ใช่ RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ Ti Extreme Aero ที่ถูกแพ็ค อย่างหนาแน่น แน่นจนไม่รู้จะแน่นยังไง นี่ โอเค เราไปส่งกันเถอะ ขอบคุณที่รับชมมากครับ
กลับไปรักยังทันไหม ขอกลับไปแก้ไข บันทึกหน้าสุดท้ายเรื่องราวของเรา เปิดอ่านไม่ได้ไหม ที่เคยมองข้ามไป วันนี้เพิ่งเข้าใจ จะอยู่ได้ไงถ้าไม่มีเธอ ก็ไม่รู้ว่าเธออยู่อย่างไรเมื่อไม่เจอเฝ้าคิดถึง